สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูทุกคนครับ คือเก่าพี่น้องโก้อีสานมาแดกมาแล้วครับผม ครับมื้อนี้มามาพี่น้องมา ได้แกงเห็ดพี่น้อง มื้อนี้ เป็นแกงเห็ด อ่า เห็ดหยังละบาดนี้ เฮ้ยคิดชื่อก็บอกพี่น้อง เห็ดกระด้างมาได้พี่น้องโอ้โอ้ยกำลังคิดว่า เห็ดกระด้างพี่น้องแต่ว่าเป็นเห็ดกระด้าง วันนี้มันเป็นเห็ดกระด้างแก่กันเห็ดกระด้างแก่มันสิหยาบนะใส่กับหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ แกงเล้าๆบ้านเฮานี่ล่ะใส่น้ำปลาแดก ใส่หอมบัวใส่ ยานางพี่น้องใส่ยานาง ผงชูรสน้ำปลา ง่ายๆพี่น้องมามามื้อนี้บ่บ่อะไรฮะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันข้าวเหนียวน้อยพี่น้องเอ้ยกล้องข้าวน้อย แต่ว่าบ่หน่อยนี่กล้องข้าวน้อยสวดกล้องมุงกุก ได้ผักสลัดพี่น้องสลัดเขียวกับสลัดม่วงพี่น้อง กับเจ้านี่แหละนี่ เดี๋ยวเอาน้ำใส่หน่อยก่อนเจ้า อู้ นัวดีพี่น้องนัวดีขึ้นจากไหมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อครับมาเด้อกินข้าวนำกันครับ แกงเห็ดกระด้าง ใส่หน่อไม้ ขึ้นจากไหมมามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันครับ ของท่าด้วยล่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ โอ้ เป็นสลัดม่วงนะพี่น้องเนี่ย สลัดสีม่วง ซื้อกระเจ้ามาเมื่อเช้านี่ เป็นขายกำละสิบบาทแล้วบ้านต่อไปนะสามกำสิบได้บ่เฮ้ยสามกำยี่ได้บ่ เอาได้ก็ได้ก็ได้ก็เอามาตัวมันมาล่ะ พี่น้องเพิ่นก็ขอมาแล้วว่าแกงเห็ดละโงกได้เด้อแกงเห็ดละโงกอยู่เด้อ หาว่าท่านได้อยู่น้องเห็ดละโงกเอา แกงเห็ดกระด้างนี่แหละก่อน แก้ขัดไปก่อนแก้ขัดไปก่อน แกงง่ายๆพี่น้องกินง่ายๆแหละ ถาดว่าไงนะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับ โอ้ ผักแมงมาค้ำไงครับเนี่ย คุยครับยังไงก่อนนะ นัวดีพี่น้องใส่น้ำปลาแดกแต่ว่าน้ำปลาแดกต้อง ต้องเบิ่งเลยนะพี่น้องต้องซิมเบิ่งก่อนพาลังพาลัง พาลังยี่ห้อเนี่ย เค็มบันเกียพี่น้อง อืมเค็มหลายกับใส่หลายบ่ได้เด้มันเค็มมันตียากนะเวลากินมันเค็มมันตี บ่สนากินน้ำได้บ่เนี่ย เค็มถาดเลยพี่น้อง สดแซ่บหลายพี่น้องมาสมัครโอ้ ลืมเปิดผ่านนี่ด้วยพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ยลืมเปิดแนวกันนุ่ง มือดื้ออยู่เว้ย มามาพี่น้องมา นำต่ออืม ฝนตกพี่น้องหัน เทจากมาบนนึงหัน สมัครน้ำแกงมัน สดสดสดเด่นแซ่บหลายมัน ผักก็คือจังล่างโดนแล้วยังบ่แห้งคือเจียน้ำนี่ก็ได้ มาเด้อพี่น้องเด้อกินของน้ำกันครับ แกงเห็ดกระด้างใส่หน่อไม้พี่น้องต้นน้ำโกโก้ น้ำกับว่าแห้งโอ้ย ข่าตะไคร้เนี่ยบ่ต้องตำนะพี่น้อง ทุบเปๆเอาทุบเป๊ะๆอันนี้สูตรสูตรผมเลยเนี่ย ตะไคร้พี่น้องเอาออกกัน เห็ดกระด้างเนี่ยกระดอกตำนี่มันมันไฟดีพี่น้อง ขันมูออกมันแก่กว่านี้มันนี่เถาเถาไปเรื่อยบัดนี้มันดิหยาบได้บัดนี้แต่ว่าตำนี่พอดีแกง ขันเถาก็นี่ก็มีแต่ลาบแหล้วพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง ไม่ได้ยินโดนแล้วล่ะ ลองมึงถึงนี่สุดอยากไหมพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อ กินผักกินมียังมือกัน ขอโทษขอไปยังไงเด้อพี่น้องเด้อสดดังหลายน้ำไปนี่ล้มเข่าท้องไปเนี่ย มาพี่น้องมา ฝนตกมากก็ไม่เสียว่าพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยพี่น้อง ไปใส่มาใส่กัน ดูแลรักษาสุขภาพจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออืม มันถือไอโฟนได้ยังมันจะเป็นไข่เป็นยังนะ นี่ตะไคร้เด้อพี่น้อง ใส่เป็นหัวเลยทุบทุบทุบให้มันแตกๆกันหน่อย นำ นำลงไปได้บัด ข่าก็ใส่มาหลายตะไคร้ก็ใส่มาหลายบัดนี้ เอาออกกันพี่น้อง <coughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำกันครับ ว่าอยากเว้าหรอก แซ่บครับ อืม เขาก็เงี้ยแน่แหละเขาก็ได้ <coughs> โอ้ ตะไคร้ตะไคร้เอาตะไคร้ออกกัน มันติแง่หูคอ หลากหลายพี่น้องก็อย่าลืมเลยพี่น้องไปที่ตูลาวยังไงนึง เขาวันดีกับแกงกับออมอีสานบ้านเขากินนึงสิพี่น้อง บักพริกก็คือจังว่าใส่บ่หลายยังกินไปกินมานี่คือเป็นหูเผ็ดๆแบบนี้ <coughs> ถ้าว่าก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง มาพี่น้องมา นี่พี่น้องเห็ดกระด้าง อ่อนๆพี่น้องแซ่บ ยำปวดปวดปวด อืม หัวละไก่ตัวไปเลยอ่ะ สดน้ำมานอนกับไปยังไงเมื่อกี้นอนไหม เอาลงทางทางใส่หน่อยกัน อยู่ในห้องไหมน้องออกไปข้างนอกก็ได้ดอกฝนมันตก ของเปรี้ยวกันเผ็ดเผ็ด กินบางย่องมักสองไว้พี่น้องมักพริกเนี่ย หันเผ็ดมาในห้องไห้เลย มันติไหลออกมาอย่างนี้น้ำตาเพราะว่าอย่างบางทีเคยแล้วพี่น้อง ให้ว่าน้ำตาเนี่ยไหลออกมาโอ้จักสิว่าจังไหนเนาะ คือคนคือผีบ้าพี่น้องห้องไห้ซื่อๆเนี่ยเบ้าเลี้ยงเผ็ดดอกเลยพี่น้องเด้อมามาพี่น้องมา อิ่มน้ำน้ำอยู่น้ำผักเนี่ยพี่น้อง อืม พวกน่ะ ว่าเป็นล่างโดนแล้วมันยังไม่ทันออกอยู่ผักกันน้ำอะไร แซ่บอยู่พี่น้องมามาพี่น้องมา ลองมือเลยพี่น้องเด้อ แกงเห็ดกระด้างยำพวดพวดเลยอ่ะ อ่อนๆดอกอ่อน ย่างไก่มันต้อง แต่ที่สองถุงแม่ค้าก็เลยขายให้ก็เลยซื้อมาแกง อืมเอาท่าพี่น้องขึ้นอยาก พอดีเลย อืม ลองมึงสลัดม่วง มันนี่คือกันกับสลัดเขียววะ ครับพี่น้องครับ ผักกระเหี่ยวไปเลยถือล้มกันเลย สั่นแล้วกันเผ็ดแน่ กันเผ็ดแน่มาโหลดได้พี่น้อง ขับไปพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ ขอโทษขอไปยังไงพี่น้องเด้อ ส่วนสดมันได้หน่อยพอด เป็นนูเป็นแก่นไหมพี่น้องแก่นผักเงื่อนไหนบุญเนี่ย เล็ดนำโบกหมดไงเลยลืมเอาน้ำมาเสร็จแล้ว สดมันน้ำแกงเนี่ยเอา ขออภัยจังหวะนี้พี่น้องเด้อ ส่วนสดมันโดนมันโดนอิ่มหมด จังหวะกัน คักหลายพี่น้องเอ้ย เกี่ยงตับเสียดายน้ำคนเล็กน้อยนึง เดี๋ยวเราพริกพี่น้องหาหกหน่อย กินมาเบิดดอกมันเผ็ด เอา เรียบร้อยพี่น้อง แกงเห็ดกระด้างพี่น้องใส่หน่อไม้กับลูกโดดแกงหน่อล้าวบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ครับผม อ่าจังไหนก็อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อกด subscribe กดไลค์กดแชร์ต่อให้พี่น้องเด้อ ครับผมกับมื้อนี้บ่หลายอย่างพี่น้อง แกงเห็ด เรียบร้อย ครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม